สวัสดีครับ ผมวีรวัฒน์จิรวงศ์ครับ เจ้าของสวนทวีทรัพย์เลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลทะเลทรัพย์ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ที่สวนทวีทรัพย์เราปลูกพืชแบบผสมผสานโดยมีทุเรียนเป็นหลัก และก็มีมังคุด ส้มโชกุน กาแฟ สละพันธุ์สุมาลี นอกจากนั้นยังปลูกปาล์มน้ำมันและยางพาราด้วยครับ ทวีทรัพย์ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เรียกย่อๆว่าสพกของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรด้วย ที่ผมเป็นประธานอยู่ ในด้านการผลิตทุเรียนนะครับ ผมก็ได้สร้างวงจรการผลิตทุเรียนคุณภาพของสวนทวีทรัพย์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่เราสามารถที่จะมาดูระบบทั้งหมดเลยในการผลิตทุเรียนเนี่ยนะครับ ว่าจะเริ่มต้นจาก การเก็บเกี่ยวหลังการเก็บเกี่ยวแล้วเราจะสร้างใบสามชุดนะครับ แล้วก็จะให้มีตาดอกในช่วงเดือนไหน แล้วก็จะดอกบานในช่วงเดือนไหนที่เราต้องบันทึกไว้และ จะเก็บเกี่ยวไปในช่วงเดือนไหน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาบริหารดูจุดอ่อน จุดแข็ง และตรงไหนที่เราต้องเฝ้าระวัง เพื่อที่เราสามารถที่จะผลิตทุเรียนได้อย่างมีคุณภาพ และประหยัดนะครับ และก็อย่างมีระบบครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวนิชจิรวงศ์เป็นรองประธานบริษัทสวนทวีทรัพย์ฟู้ดจำกัดค่ะ สวนทวีทรัพย์เรานะคะ นอกจากเราจะผลิตผลไม้เพื่อจำหน่ายแล้ว เรายังมีการแปรรูปผลไม้นะคะ โดยทำเป็นทุเรียนแช่แข็ง แล้วก็ทุเรียนและผลไม้ฟรีซดรายโดยมีบุตรธิดาแล้วก็หลานมาช่วยกันบริหารนะคะ
การทำทุเรียน frozen นะคะ หลังจากที่เราตัดทุเรียนแก่จัดมาบ่มแล้วก็ปอกไว้นะคะ เนื้อทุเรียนเราก็จะมาเก็บไว้ที่ห้อง Air Blast Freezer Room นะคะที่อุณหภูมิลบสี่สิบองศาเซลเซียส เพื่อที่จะ แช่เย็นแบบเฉียบพลันไว้ประมาณ แปด ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะมาแพ็ค ใส่กล่องนะคะ ใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องมาเก็บไว้ที่ห้อง เชื่อแข็งแช่เยือกแข็งเนี่ยอุณหภูมิประมาณลบยี่สิบองศาเซลเซียส อันนี้ก็จะเป็นห้อง cold storage room เพื่อเอาจำหน่ายเป็นทุเรียนแช่แข็งต่อไปค่ะ
ทุเรียนที่เราแช่แข็งไว้นะคะ ในส่วนหนึ่งเราก็จะมาแปรรูปเป็นทุเรียน freeze dry นะคะ โดยที่เราจะเอาทุเรียนแช่แข็งนั้นมา ผ่าเมล็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ตามออเดอร์นะคะ โดยเรียงใส่ถาดนะคะ แล้วก็จะมาเข้า chamber ของห้อง freeze dry อันนี้นะคะ ทั้งหมดจะเป็น เจ็ดสิบสอง ถาด freeze dry อันนี้จะใช้เนื้อทุเรียนหรือเนื้อผลไม้ สี่ร้อย กิโลกรัมจำนวนชั่วโมงที่เราจะ freeze dry โดยการ ระบบสุญญากาศนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนของผลไม้ ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนี้เราก็จะได้เป็นทุเรียน freeze dry นะคะอบกรอบ คราวนี้ในส่วนผลไม้แต่ละชนิดนะคะ เราก็จะมีการทำมังคุด มะม่วงนะคะ แล้วก็สับปะรด แล้วก็เงาะไส้สับปะรด ซึ่งชั่วโมงของในการเข้า สุญญากาศในห้อง chamber freeze dry นี้ขึ้นอยู่กับ ชนิดของผลไม้นั้นๆว่ามีน้ำมากน้อยเท่าไหร่ ถ้ามีน้ำมากก็จะใช้ระยะเวลามาก นะคะ อันนี้เราก็จะทำ โอ อี เอ็ม แล้วก็ขายในแบรนด์ของสวนทวีทรัพย์ด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตวลีจีรวงศ์นิต ผู้จัดการบริษัทสวนทวีทรัพย์ฟู้ด จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพ ทางการเกษตรสู่อุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนตามโครงการแนวทาง BCG MODEL ของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม อาจารย์ยศนาจินตมากุลเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา และอาจารย์มงคลพัชรดำรงกุลเป็นผู้จัดการโครงการ อาจารย์ยศนาได้มาให้ความรู้คำปรึกษา การวิเคราะห์การทำงานด้วยกระบวนการวิเคราะห์แบบสมดุล โดยผลิตภัณฑ์นั้นๆ มีการควบคุมวัสดุและพลังงานใดบ้าง ที่ไม่คุ้มค่าเพื่อลดการสูญเสียในการมีการผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในโครงการเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy ทำให้กิจการนั้นมีความยั่งยืนต่อไปค่ะ ในการผลิตทุเรียนคุณภาพเราได้มีการตัดแต่งกิ่งและผล โดยปกติแล้วเราก็จะทิ้งทำให้มีการสูญเสีย ต่อต่อจากนี้ไปเราก็มานำมาเผาเพื่อให้ได้ถ่านไบโอชา และก็ได้น้ำส้มควันไม้ โดยนำถ่านไบโอชาเนี่ยมาใช้ในครัวเรือนและน้ำส้มควันไม้ไปฉีดเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช และผลของทุเรียนเรายังสามารถนำไปไปขายเป็นของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวได้ในอนาคตค่ะ เปลือกทุเรียนและเปลือกผลไม้ต่างๆในการแปรรูป ทุเรียนแช่แข็งและผลไม้ฟรีซดรายต่างๆ เราจะนำเปลือกเหล่านี้มาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องซื้อปุ๋ย ต่างๆ เพื่อลดต้นทุนการผลิตและลดการสูญเสีย โดยกระบวนการเหล่านี้เนี่ยค่ะเป็น Circular Economy ส่วนในโรงงานแปรรูปผลไม้นะคะ อาจารย์ก็ได้มีการแนะนำให้ปรับปรุงชุดระบายความร้อน คอนเดนเซอร์ทำให้มีการประหยัดพลังงานมากขึ้นค่ะ ในกระบวนการการผลิตทุเรียน เราได้ป้องกันและกำจัดโรคพืชโดยชีววิธี เป็นการทำเชื้อปฏิปักษ์คือเชื้อไตรโคโดมา เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าสาเหตุของโรคไฟทอปธอรา นี่คือกระบวนการ Bioeconomy การห่อผลทุเรียนด้วยถุงกระดาษเพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชที่มาทำลายผลทุเรียน เช่น เพลี้ยแป้ง ราดำ หนอนเจาะผล ทำให้ลดต้นทุนสารกำจัดศัตรูพืช และช่วยประหยัดแรงงานในการฉีดพ่นอีกด้วยค่ะ โดยการห่อถุงกระดาษเนี่ยนะคะ จะห่อตอนอายุผลประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เดือนก่อนการเก็บเกี่ยวนะคะ โดยที่ถุงจะระบุวันดอกบานนะคะ แล้วก็วันดอกบานเนี่ยสามารถกำหนดวันเก็บเกี่ยวได้นะคะ การห่อด้วยถุงกระดาษนี้จะทำให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ผลผลของการห่อถุงทุเรียนเนี่ยนะคะ ทุเรียนจะออกมาสีผลสีทอง เป็นทุเรียนพรีเมียม ทำให้จำหน่ายได้ในราคาสูง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็น Green Economy ค่ะ ในส่วนการให้ระบบน้ำในสวนนะคะ เราก็ปัจจุบันเราใช้เป็นระบบปั๊มน้ำจากพลังงานไฟฟ้า ซึ่งอาจารย์ก็ได้ปรับเปลี่ยนแนะนำให้เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์แทน และในโรงงานก็เช่นกันค่ะ อาจารย์ก็ได้แนะนำซึ่งเราจะทำในโอกาสต่อไป
จากการที่สวนทวีทรัพย์ได้ร่วมโครงการทำให้เราได้รู้จุดอ่อน ที่เราจะต้องแก้ไข นอกจากนั้นเรายังรู้จุดแข็งที่เราจะพัฒนาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนในการที่จะผลิต สินค้าเกษตรของเราและก็อุตสาหกรรมด้วยนะครับทำให้มีกำไรเพิ่มเติมขึ้น แล้วจากการที่เราได้ร่วมโครงการเกษตรอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ ในโครงการ BCG MODEL ที่ทำการเกษตรแบบยั่งยืนเราก็จะสามารถที่จะเอาไปขยายให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆ ในจังหวัดชุมพรและ จังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ ทางสวนทวีทรัพย์ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการอริยาพรอำนำสรเดช ผู้อำนวยการกองส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และอาจารย์ยศนาจินตมากุล อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์มงคลพัชระดำรงกุล ผู้จัดการโครงการที่มีโครงการดีๆแบบนี้มาพัฒนาเกษตรกรทำให้เกษตรกรมีการทำสวนแบบเกษตรอุตสาหกรรม ในแนว BCG MODEL ซึ่งเราจะขยายโครงการนี้ต่อไป ขอขอบคุณครับ